7 นาฬิกาตรงนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Good Morning ASEAN ทางคลื่นข่าว FM 100.5 นะครับ และสำหรับช่วงนี้ก็ต้องขอกล่าวอรุณสวัสดิ์คุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังอยู่ทั่วประเทศนะครับ ผ่านสถานีวิทยุเครือข่ายอสมทนะครับ ทั้ง 53 สถานี วันนี้วันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 นะครับ
ใช่แล้วค่ะเช้านี้ก็อยู่กับเราทั้งสองคนนะคะคุณบวรพงษ์วัฒนาธนากุลจัดคู่กับดิฉันอิสรีบงกชสถิตเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะและสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะที่ตอนนี้เนี่ยรับฟังอยู่ยัง53สถานีเครือข่ายอสมทของเรานะคะเช่นเคยค่ะถ้าหากว่าอยากจะส่งข้อความมาพูดคุยกันสามารถทำได้นะคะหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
SMS นะคะที่หมายเลข 4111005 หรือที่ Line นะคะ Line ID ของเรามีชื่อว่า News 1005 FM นอกจากนั้นนะคะสำหรับช่องทาง Facebook ก็มีให้ติดตามกันด้วยนะคะคุณบวรพงศ์
ครับผมก็เป็นแฟนเพจของทาง
ค่ะ
Good Morning ASEAN นะครับก็ชื่อ
ค่ะ
Good Morning ASEAN เลยนะครับแล้วก็ยังมีที่
ใช่แล้วค่ะ
100.5 นะครับ News Network ด้วยก็พิมพ์เข้าไปนะครับ search ดูว่า100.5
ค่ะ
ก็จะขึ้นมาเลยนะครับมี2เว็บหลักๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่อยากจะติดตามรายการฟังสดหรือว่าฟังรายการย้อนหลังนะคะ
อืม ครับ
ก็สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะแนะนำว่าเป็นแอปพลิเคชันของ 100.5 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีตัวเลือกให้คุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดแล้วก็รับฟังได้หลายแอปพลิเคชันพอสมควรนะคะที่จะแนะนำกันก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า
ครับ อืม
MCOT
อืม
MCOT นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้ง Apple แล้วก็
ครับ
Android นะคะแล้วก็นอกจากนั้นอีกแอปหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ครับ
iAlert You อันนี้ดิฉันมีโอกาสได้รู้จักกับผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้ด้วยเขาได้รับรางวัลเยอะมากเลยนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยนอกจากจะฟังวิทยุได้
ครับ
ยังเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยส่งคนป่วยไปโรงพยาบาลผ่านทาง GPS ได้ด้วยนะคะมีคุณสมบัติเยอะแยะมากเลยสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่สนใจอยากจะดาวน์โหลดนะคะก็แวะเข้าไปดาวน์โหลดได้ทั้ง
ครับ อืม
Android แล้วก็ iOS เช่นเดียวกันค่ะ
ตอนนั้นมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งส่งเข้ามาแนะนำด้วยนะครับมีแอป Tune In Radio ด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีคนท่านผู้ฟังนะครับส่งข้อความเข้ามาทักทายกันมากมายนะครับคุณจอยโมนีนะครับคุณพีรพลคุณเพร์ลแจมนะครับคุณนาราวิทย์คุณนายดินนอมินิกส์นะครับแล้วก็มีคุณเต้ยด้วยคุณอุษาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกข้อความหลังไมค์ที่ส่งมาพูดคุยกับเราทั้งสองคนนะคะทุกข้อความก็ถือว่าเป็นกำลังใจเป็นความสดชื่นในเช้าการทำงานของเราทั้งสองคนมากๆขอบคุณค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับอาจารย์เกษมสรรวีรกุลนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงเบรกแรกนะคะดิฉันได้มีการรายงานข่าวถึงภาพบรรยากาศที่ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของ
ครับ กำลังใจ ครับผม อืม
Indonesia เนี่ยเขาได้มีการเดินทางเพื่อไปร่วมพิธีการจบการศึกษาของลูกชาย
อืม
ที่สิงคโปร์นะคะโดยที่การเดินทางในครั้งนี้เนี่ยไปแบบเครื่องบินชั้นประหยัดแล้วก็เดินทางไปกับภริยาซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าโอ้โหสร้างความตื่นเต้นแล้วก็ถือว่าแตกตื่นพอสมควรทีเดียวสำหรับผู้โดยสาร
ครับ เป็น
Indonesia นะคะมีการถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลแล้วก็ได้รับกระแสที่ดีมากๆทีเดียวเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจารย์
อืม ใช่ครับ
Kasemsant จะมาติดตามเรื่องนี้ให้เรารับฟังกันนะคะ
ถูกต้องแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์ Kasemsant ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านกันครับ
ค่ะ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์ Kasemsant วีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ Kasemsant
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณบวรพงษ์แล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพทั่วประเทศครับ
ค่ะโอ้โหวันนี้อาจารย์เลือกประเด็นที่ถือว่าเด็ดมากๆเลยมาฝากให้เราได้ติดตามกันนะคะ
ครับผม ใช่ อยู่ในกระแสมากๆนะครับ
ครับเมื่อเช้าก็ฟังคุณอิสรีคุณบวรพงษ์รายงานเรื่องนี้นะครับวันนี้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เลยอยากจะพา มารู้จักกับครอบครัวของโจโควีเขาหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็ความน่ารักมันเกิดขึ้นตรงที่เรียกว่าคนเป็นผู้นำประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเครื่องบินของทางราชการไว้คอยดูแลนะครับ
ค่ะ
ประธานาธิบดี Indonesia ก็เหมือนกันจริงๆก็มีเครื่องบินที่คอยดูแลพาผู้นำไปไหนต่อไหนนะครับแต่เที่ยวนี้เนื่องจากไปงานส่วนตัวไปงานลูกชายรับประกาศนียบัตรเนี่ยก็ตัดสินใจไปเอง
ครับ
นะครับซื้อตั๋วเครื่องบินก็สายการบินแน่นอนเป็นสายการบินแห่งชาติของ Indonesia ก็คือสายการบินการูด้า
ค่ะ
นะครับก็ไปกันสามีภรรยาส่วนลูกคนอื่นก็ไปกันล่วงหน้านะครับแล้วก็อย่างที่คุณอิสรีรายงานไปคือบนเครื่องก็เป็นที่กรีดการ์ดนะครับ
ค่ะ
เป็นที่กรีดการ์ดว่าโอเคโอ้นี่ประธานาธิบดีขึ้นมามีเซลฟี่ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ที่โจโควีขึ้นเครื่องแบบ economy แล้วคนฮือฮากันจำได้ช่วงระหว่าง ตอนหาเสียงก็เคยมีการขึ้นเครื่องนะครับหรือตอน
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้ว่าจาการ์ตาก็ขึ้นเครื่องก็ขึ้น economy หลับอยู่ยังมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเห็นแล้วตกใจกรี๊ดกราดไปเรียกคุณพ่อคุณแม่มาถ่ายรูปใหญ่ว่าโอ้ย
ค่ะ
เจอโจโควีบนเครื่องขึ้น economy นะครับอันนั้นก็เป็นความสมถะของเขาที่มีมาตั้งแต่ต้นวันนี้ก็เลยอยากจะชวนว่าเราลองมารู้จักครอบครัวเขาดูไหมว่าครอบครัวซึ่งมีภรรยาแล้วก็มีลูกอีก3คนเนี่ยใครเป็นใครแล้วจะมีความสมถะทั้งครอบครัวหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สมควรจะตื่นเต้นนะคะ
นะครับคนแรก ครับ
ใช่ครับ
อาจารย์คะเจอประธานาธิบดีนั่ง Economy Class
คือเป็นภาพที่หาดูยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยที่ผมได้ยินว่าน่ารักขนาดนี้มีอยู่คนหนึ่งก็คือท่านดร.วีรพงษ์รามางกูร
อืม
ค่ะ
สมัยท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานการบินไทยเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านเดินทางส่วนตัวนะฮะท่านไปยืนซื้อบัตร
ครับ
economy แล้วก็ต่อเข้าแถวเข้าคิวตามปกติก็ยังเป็นข่าวก็สิบในหนังสือพิมพ์ก็ยังชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
น่า ผมก็คิดว่ามีคนไทยหลายท่านที่ทำแบบนี้นะครับใครทำก็อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ขออนุญาตยกย่องชมเชยท่านไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
เรามารู้จักกับภริยาหรือสุภาพสตรีหมายเลข1ของ Indonesia กัน นะครับเธอชื่ออีเรนาวิโดโดนะครับเกิดวันที่1ตุลา2506นะครับปีนี้ก็อายุ51พอดีนะครับจบทางด้านเศรษฐศาสตร์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็คนที่แนะนำให้รู้จักโจโควีก็คือน้องสาวของโจโควี
อ
นะครับแล้วก็
ืม
อืม
จีบกันตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย
ค่ะ
อืม
นะครับรู้จักกันนะครับคุณแม่ของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคืออีเรนาเนี่ยบอกว่า ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับแต่ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกว่าเนี่ยโจโควีเนี่ยเป็นแฟนคนแรกและแฟนคนเดียวเลย
อ
คือจีบตั้งแต่
อืม
ืม
จีบกันก็ไม่มีใครอีกเลย
รักแท้
นะครับเช่นเดียวกับโจโควีก็บอกเหมือนกันว่าพอเป็นนักศึกษาด้วยกันพอจีบคนนี้ก็ไม่มีใครอีกเลย
ค่ะ อ
นะครับจี
ื
อืม
บกันอยู่ 4ปีเพราะฉะนั้นก็ขอแต่งงานในปี 2529นะครับก็แล้วก็แต่งงานสุดท้ายในเดือนธันวาคม
ม ค่ะ ค่ะ
ปีนั้นเองนะครับคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนนี้เป็นคนสมถะมาตั้งแต่ต้นและเป็นคนมีอารมณ์ขัน
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นคนสบายๆแล้วก็อยู่ข้างหลังมาโดยตลอด
ค่ะ
นะครับไม่เคยมีใครใน Indonesia เห็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแต่งกายด้วยชุดแบรนด์เนมเลย
อืม
อืม
นะครับตั้งแต่เป็นภรรยานายกเทศมนตรีโซโลซึ่งโจโควีเคยดำรงตำแหน่งหรือตอนมาเป็นผู้ว่าจาการ์ตานะครับหรือกระทั่ง ปัจจุบันเนี่ยเธอจะใส่ชุดพื้นเมืองตลอดใส่ผ้าบาติกตลอด
ค่ะ
แม้กระทั่งวันที่20ตุลาคมถ้าใครย้อนไปดูรูปตอนนั้นก็ใส่ชุดพื้นเมือง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไปซื้อที่ในตลาดเสื้อผ้าธรรมดานี่เอง นะครับไม่เคยมีใครเห็นสุภาพสตรีท่านนี้สะพายกระเป๋ามีแบรนด์หรือใส่รองเท้าส้นสูงมีแบรนด์ไม่มีเลยไม่เอาเลย
ค่ะ
อืม
นะครับอันนั้นเป็นกิจวัตรที่ทุกคนเห็นชัดเจนมาก นะครับแล้วมีการไปสัมภาษณ์
อืม
คุณวีเรนาวิโดโดเนี่ยถามว่าโจโควีเป็นคนยังไง
อื
น่ารักไหม Romantic ไหมบอกไม่เลย
ม
คนคนนี้ไม่โรแมน
<laughs>
ตรงๆเลยนะครับ
ติกเลยนะครับ
ค่ะ
เชื่อไหมครับบ้านนี้ไม่ฉลองกระทั่งวันเกิดกันถือเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับไม่มีอะไรที่
อืม ค่ะ
Romantic คนนี้ทำงานอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับสมัยตั้งแต่โจโควีเนี่ยเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เนี่ย พอหลังจากไปส่งลูกเสร็จสามีภรรยาคู่นี้ก็จะจ็อกกิ้ง
อืมออกกำลังกายด้วยกัน
นะจ็อกกิ้งในสวนแล้วก็
ค่ะ
ไปเข้าโรงงานเสร็จถ้ามีเวลาก็กลับไปรับลูก
อืม
นะครับอันนั้นเป็นภาพที่เกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็กิจวัตรของโจโควีก็จะง่ายๆทานอาหารก็จะง่ายๆนะครับไม่สนใจขอให้มีผัก นะครับเช้าๆเนี่ยขอให้มีผักทานเนี่ยเป็นอันว่าพอใจละ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็อาหารต้องมีอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเทมเปะเทมเปะเนี่ยเป็นถั่วเหลืองที่มาหมัก
ครับ
นะครับคล้ายๆออกมาจากคล้ายๆเต้าหู้แล้วแต่ยังมีเนื้อของถั่วเหลืองอยู่
อืม อืม ค่ะ
เอาไปทอดเอาไปผัดเอาไปแกงคนไทยบางคนซื้อมาไปทำเป็นขนมหัวผักกาดทาน
อืม
ก็รสชาติดีนะครับบอกว่าโจโค
อ๋อ ค่ะ
อืม
วิเช้าๆขอ2อย่างเนี่ย
ค่ะ
พอละ
โอ้โหไม่น่า
อย่าง อื่นไม่สนเลย
หุ่นดี
คือรักษาสุขภาพมากนะครับเรื่องของอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ Kasemsant ครับครับผมเชิญครับ
ใช่ครับแล้วน้ำดื่มก็จะดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรที่เรียกว่าจามู
ค่ะ
อืม
ของ Indonesia นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นน้ำพวกน้ำขมิ้นบ้างน้ำบอระเพ็ดบ้างน้ำผักบ้างจะมีหลากหลายจะมีหลายรสแล้วแต่ว่าชอบอะไร
ครับ
ถ้าบอกเช้าบ่ายต้องมีจามู
อ๋อ
นะครับเช้าหน้าที่ของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของ Indonesia คือเอาวางเสื้อเชิ้ตกับวางเสื้อบาติกไว้3ตัวโจโควีเลือกเอง
อื
อื
นะครับอยากจะได้รายได้
ม
มอืม
ไปอันนี้คือสิ่งที่เขาทำแล้วก็อยู่ข้างหลังตลอดเวลาไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรมากมาย
ค่ะ
โอ้
นะครับใครมาสัมภาษณ์อะไรไม่สัมภาษณ์แต่ว่าถ้านั่งอยู่คู่กันกับโจโควีแล้วมีนักข่าวอยู่เนี่ยคุณเอเลน่านี่ก็จะสามารถแย่สามารถโจ๊กสามารถหัวเราะคือเป็นธรรมชาติมากๆเป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ธรรมชาติมากๆก็มีคนถามโจโควีทำไมรักผู้หญิงคนนี้
ค่ะ อืม
บอกโจโควีก็บอกผู้หญิงคนนี้บ้านๆดี
อ่ะ <laughs> แต่ก็
แต่บ้านๆดีง่ายๆดีเรียบง่าย
สมถะ
เข้ากันดีเข้ากันดีคือหมายถึงเป็นคนเรียบง่ายนะคะ
ครับ แนวคิดเรื่องสมถะกับการ
ใช่ครับ
ค่ะ
พอเพียงนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีคนถามว่าทำไมไม่คิดจะแต่งตัวสวยๆงามๆใช้แบรนด์มาเขาบอกว่าไม่อยากจะเอาสมองหรือเวลาที่มีอยู่น้อยนิดไปคิดเรื่องแฟชั่นอยากจะสนใจเรื่องงาน
ค่ะ อืม โอ
นะครับ
้
อืม
แล้วอะไรช่วยโจโควีได้ช่วย
นี่ค่ะ ค่ะ
และเธอเป็นผู้หญิงที่ยอมอยู่เบื้องหลังจริงๆระหว่างหาเสียงนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะอยู่หลังเวทีจะไม่ออกข้างหน้าจะนั่งรอในรถกับลูกคือทำตัวเป็นผู้สนับสนุนที่ดีแล้วไม่ก่อให้เกิดปัญหานะครับอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
เป็นภาพสุภาพสตรีหมายเลข1 ซึ่งผมอ่านดูแล้วก็
ค่ะ
น่ารักน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์นะครับของทางโจโควีได้ดีและที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือผู้หญิงคนนี้สุภาพสตรีท่านนี้ไม่เล่น
อ๋อ
Social Media เลย
ค่ะ
ครับ
ไม่เอาเลยนะครับ Facebook Twitter Instagram นี่ไม่เอาเลยนะครับ
อื ม ค่ะ
อืม
แล้วบอกขออยู่เงียบๆอยู่ข้างหลังอยู่ช่วยสามีดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ว่าสามีว่าอะไรเธอว่า
อืม
ค่ะ
ตามพร้อมจะ support ทุกอย่าง
ค่ะพูดถึงแนวคิดที่วางเสื้อผ้าไว้3ชุดนี่นะคะอาจารย์เกษมสรรคะที่ฉันนึกถึงคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
อ๋อ ใช่ อืม
สักขอเจ้าของ Facebook เขาบอกว่าที่เขาใส่เสื้อสีเทาทุกวันเนี่ยเพราะ
ใช่ครับ
ใช่
ว่าเขาขี้เกียจคิดเรื่องแฟชั่น
คือจะได้
ใส่มันเหมือนกันเลยทุกวันไม่ต้องคิด
ไปคิดเรื่องอื่น
หยิบหยิบหยิบมาได้เลยนี่เป็นแนวคิดที่ใกล้เคียงกันมากๆนะคะ
ใช่ครับผมก็มีแนวคิดคล้ายๆกันเวลาทำทีวีก็แต่ก่อน
ค่ะ
ก็ใส่สูทดำเชิ้ตขาวไทเหลืองตอนนี้ก็เป็นสูทเทาไทส้มก็ใส่ทุกวันนะครับไม่ต้องคิดมากหยิบเลยเอาเวลา
ค่ะ
อืม
มาเตรียมข้อมูลยังจะดีกว่าง่าย
เป็นยูนิฟอร์มค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์เกษมสรรครับครับผมครับเรื่องของแนว
ทีนี้เรามารู้จัก ลูกทั้ง3คนดีไหมครับ
ครับผม ได้ครับ
ลูกทั้ง 3คนของโจโควีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ลูกชายคนโตชื่อจิบรานรากาบูมิงราเกะนะครับเกิดเมื่อปี
อืม
2530 ปีนี้อายุ 27 ละนะครับ ก็ เรียนอยู่ที่โซโลแล้วก็ไปเรียนที่สิงคโปร์เหมือนกับลูกชายคนเล็กซึ่งเพิ่งจบ นะครับจบทางด้านบริหารนะครับแล้วก็สุดท้ายพอจบจากบริหารสิงคโปร์ก็ไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียที่ซิดนีย์นะครับก็คือโจโควีก็ทำธุรกิจก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็มีเงินส่งลูกไปเรียนได้นะครับพอจบออกมานะครับจิบรานรากาบูมิงราเกะเนี่ยจบมาก็มาเปิดเหมือนกับบริษัทรับจัดงานแต่งงาน นะครับรับจัดอาหารรับจัดงานแต่งงานที่ชื่อบริษัทชิลลี่ปารินะครับในเมืองโซโลซึ่งพ่อเป็นนายกเทศมนตรี
ค่ะ
นะครับเขาก็มีสไตล์ของเขาถ้าใครสนใจก็คีย์ชื่อนี้ไปใน Google ก็จะเห็นเว็บไซต์ซึ่งทำได้สวยทีเดียวของอาหารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำเต็มที่ทุกอย่างทั้ง Entertainment แต่งหน้าจัดอาหารจัดเลี้ยง Decoration ก็เหมือนบริษัทในเมืองไทยที่รับจัดเป็น Wedding Planner นะครับ
คล้ายๆ wedding planner organizer
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ที่น่าสำคัญก็คือว่า เขาบอกว่าลูกชายคนนี้ไม่เคยใช้ชื่อพ่อในการจัดงานที่สำคัญไม่รับจัดงานให้เมืองโซโล
อืม
อืม
คือที่มาจาก
คือไม่ได้ใช้อิทธิพลครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผลประโยชน์ทับซ้อน
ค่ะ
อ๋อ
เอกชนมาจ้างจัดแต่ว่าไม่รับจัดงานให้กับ เทศบาลของเมืองโซโลเลยไม่เอาเลย
ค่ะ อุดมการณ์ชัดเจนมาก
นะครับ
อืม
นะคะอยากโตด้วยตัวเอง
ใช่ครับแล้วทุกวันนี
ใช่
ค่ะ
้ก็ยังขับรถมาสด้าเก่าๆ
ค่ะ
มาทำงานก็นี่เป็นความสมถะ
อืม
ของลูกชายนะครับแล้วก็ตั้งใจจะทำงานไปเรื่อยๆขนาดพิธีสาบานตนของพ่อเนี่ยก็ยังบินมานาทีสุดท้ายเพราะยังมีงานรับจัดงานยังจัดงานอยู่
คิวทองจัด
แล้วเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาจะทำเขาไม่สนใจว่าพ่อเขาจะเป็นอะไรแต่ภูมิใจแต่ว่าไม่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนั้นเป็นลูกชายคนโตอายุ 27ลูกสาวคนรองแล้วก็เป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวเนี่ยนะครับชื่อกาฮิยังอายุเนี่ยนะครับอายุ23ปีเกิดวันที่20เมษายน2534นะครับจบการศึกษาที่โซโลนะครับทางด้าน
อ๋อ
เทคโนโลยีด้านอาหาร
ค่ะ
เพิ่งไปสมัครสอบเป็นข้าราชการของ เทศบาลเมืองโซโล
ครับ
นะครับยังรอผลอยู่นะครับแต่ดูเกรดเฉลี่ยแล้ว3กว่าๆก็ถือว่าเรียนดีนะครับ ก็สมถะเหมือนกัน
ค่ะ
วันที่ไป สอบเป็นซึ่งเพิ่งสอบเมื่อเร็วๆนี้เองนะ
ครับ
วันที่ไปสอบเป็นข้าราชการของ เทศบาลแห่งนี้เนี่ยขับรถนิสสันไปนิสสันจุกบอกนิสสันจุกนะฮะคันเล็กๆไป
อืม
ค่ะ
พอขับไปถึงพอเห็นนักข่าวเยอะก็เวียนออกมาไปจอดรถแล้วก็นั่งแท็กซี่ปึ๊บเข้าไปสอบนะครับแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์ อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคนซึ่งตอนนี้สื่อกำลังไล่ดูอยู่นะครับเพราะว่าด้วยหน้าตาก็สะสวยนะครับหน้าตาก็สะสวยแล้วก็
ค่ะ
อืม
ยังคนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะตาม
อื มค่ะ
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้คนสุดท้ายนะครับก็ที่โจโควีกับครอบครัวไปแสดงความยินดีเนี่ยนะใครสั่งบังกรับเนี่ยนะครับอายุ20เนี่ยนะครับก็เป็นคนซึ่งถ้าพูดถึงโปรไฟล์ชีวิตก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันได้จากเขาบอกก็ได้จากพ่อเยอะมากนะครับมีบล็อกส่วนตัว นะครับมีบล็อกส่วนตัวเขียนเรื่องโจ๊กเขียนเรื่องอะไรซึ่งตอนนี้ปิดไปแล้ว public เข้าไม่ได้เฉพาะเพื่อนๆเข้าได้ นะครับแต่ก่อนนี้เป็นคนที่เขียนบล็อกเยอะแล้วคนนิยมเข้าไปอ่านแต่ว่า
ค่ะ
ใครที่สนใจ Instagram ก็ยังตามก็เข้าไปดูได้
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เรื่องของแนวคิดครับผมอืม
ใครทางบังกรับเนี่ย ตอนเรียนหนังสือนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณครูบอกว่าไม่เคยบอกว่าพ่อตัวเองเป็นใคร นั่งรถบัสมาโรงเรียน แล้วก็บอกเพื่อนถามว่าพ่อคือใครก็บอกพ่อเป็นนักธุรกิจเฉยๆ นะครับความเพิ่งมาแตกตอนโจโควีจะมาเนี่ยแหละครับ ที่ทุกคนมารู้ว่าโอ้
ตกใจกันหมด
ตกใจกันหมดเลยแต่ก็เป็นเหมือนขวัญใจเพราะโจโควีพอไปถึงสถาบันแห่งนี้ก็ไปเซลฟี่กับเด็กๆเด็กๆให้ทำอะไรก็ทำหมดก็เป็นที่
<laughs>
กรี๊ดกราดฮือฮากัน
ค่ะ
นะครับผมว่าก็อันนี้ก็สะท้อนเห็นถึงความสมถะข
อืม
ของบ้านนี้ซึ่งเลี้ยงลูกได้ค่อนข้างน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลูกทั้ง3คนพูดตรงกันว่าโจโควีไม่ค่อยสอนอะไรที่เป็นคำพูด นะครับแต่ว่าทำตัวอย่างให้ดู
อืมเน้นที่การ
ค่ะ
เขาบอกดูพ่อทำ
กระทำครับ
อืม
พ่อไม่ค่อยสอนไม่ค่อยอะไรมากนะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าพ่อจะทำตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
นะครับเขาก็ lead by example อันนั้นเป็นสิ่งที่
อืม
ลูกๆบอกกันนะครับอันนี้ก็เป็นประวัติของครอบครัวในเบื้องต้นซึ่งผมคิดว่าก็สะท้อนถึงความน่ารักทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นตัวอย่างผมก็เลยถือโอกาสว่าการที่คนขนาดที่เรียกว่าเป็นประธานาธิบดี
ค่ะ ค่ะ
Indonesia ซึ่งเป็นประเทศใหญ่ที่16ของโลกใหญ่สุดในอาเซียนเนี่ยขนาดเรื่องส่วนตัวเขาก็บินส่วนตัวแล้วก็บินส่วนตัวแบบ economy ด้วยนะครับเพราะนั่งเครื่องบิน2ชั่วโมงนี้ก็สบายๆเนี่ยผมว่าท่านสนช.
ค่ะ
ท่านสมาชิกสนช.สปช.ซึ่งกำลังปฏิรูปประเทศเนี่ยท่านมีโควต้าบินฟรีกันอยู่เนี่ยนะฮะลองพิจารณาตรงนี้ดูบ้าง
ครับ
นะครับผมว่า ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราทำตัวเป็นต้นแบบเราไปไหนมาไหนประหยัดเขาให้บิน business เราก็บิน economy อะไรเงี้ยทำตัวให้เป็นเยี่ยงอย่างเนี่ยผมว่าจะน่ารักไหนๆเราปฏิรูปกันแล้วก็ถือโอกาสเอาบทเรียนนี้มาเล่าสู่กันฟังกันเลย
ค่ะนึกถึงวิธีการในการดูแลลูกๆของครอบครัวของโจโกวีนะคะดิฉันก็นึกถึงจะมีโค้ดมีคำพูดคำหนึ่งที่ว่ากันว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆสำหรับคำพูดนี้นะคะ
อืม อืม ครับ
อาจารย์เกษมสรรคะในช่วงนี้นะคะขออนุญาตพักเบรกสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
สนับสนุนโดย ไม่ชัวร์ไม่ท้าคนออร่อยชัวร์สูตรใหม่ เพิ่มซอสหอยนางรม ให้ทุกจานผัดอร่อยขึ้นอีกขั้น ศูนย์บริการโตโยต้าถูกใจทุกคน และเชล E20 แก๊สโซฮอลน้ำมันคุณภาพที่คุณมั่นใจมีจำหน่ายแล้วทุกภาคทั่วประเทศ
ตัวเองอยากไปเที่ยวอ่ะ
ปะ
อยากจอดซื้อของฝากจัง
จัดให้
อยากชมวิวอ่ะ
เต็มที่
อุ๊ยน้ำมันจะหมด
ไม่ใช่ปัญหา เชล E20 แก๊สโซฮอล์เต็มถังครับ เติมได้ทันใจ ไปภาคไหนก็เจอ เพราะวันนี้เชล E20 แก๊สโซฮอล์น้ำมันคุณภาพระดับโลก มีจำหน่ายแล้วทุกภาคทั่วประเทศเชล E20 แก๊สโซฮอล์น้ำมันคุณภาพที่คุณมั่นใจ
ซื้ออะไหล่ที่เซียงกง เช็คระยะที่ห้วยขวาง เปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตที่หลักสี่แล้วค่อยมาขัดสีที่บางนาเฮ้ยทำไมต้องไปหลายที่ ไปศูนย์บริการโตโยต้าดีกว่า ดูแลคุณและรถแบบครบวงจร ถูกใจสุดๆ กับโปรโมชั่นเช็คคุ้มถูกใจ เช็ครถฟรี 24 รายการ พร้อมรับส่วนลดค่าอะไหล่แท้สูงสุด 900 บาท ส่วนลดค่าน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้โตโยต้า 400 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์บริการโตโยต้าทั่วประเทศ
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยบวรพงศ์วัฒนาธนากุล และอิสรีบงกฎสถิต
7:19 นนะครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN นะครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วเราได้ไปฟังมุมมองของอาจารย์เกษมสันต์วีรกุลนะครับเรื่องของแนวคิดความสมถะของครอบครัวประธานาธิบดี Indonesia นะครับนาย Joko Widodo หรือโจโกวีนะครับซึ่งเป็นที่ฮือฮามากนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ท่านได้เดินทางไปสิงคโปร์
ค่ะ
ไป แสดงความยินดีกับลูกนะครับแล้วก็เดินทางด้วยเครื่องบินชั้น Economy Class ชั้นประหยัดนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างกระแสในอินเทอร์เน็ตมากมาย
ค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะจากเรื่องของครอบครัวของประธานาธิบดี Joko Widodo นะคะ
ครับ
เราจะกลับมาติดตามที่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในประเทศไทยของเราสักนิดหนึ่ง
อืม ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะสภาพัฒน์ก็บอกแล้วนะคะว่า GDP มวลรวมของประเทศเนี่ยอยู่ที่ 1% นะคะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์เกษมสันต์ในเรื่องนี้
คือตัวเลขน่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ประกาศ ตัวเลขทั้ง3ไตรมาสคือ9เดือนมาแล้วเนี่ยประเทศไทยโตเฉลี่ย 0.2% เท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็คาดว่าปีนี้ส่งออกก็จะไม่โตอีกปีแล้วติดลบเล็กน้อย
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็ถ้าพูดกันภาษาถ้ามองมาจากในมุมของ
อืม
AEC ด้วยกันก็คือวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหลุมดำของการเจริญเติบโต
ครับ
นะครับเพราะว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยมาเลเซียคาดว่าโตประมาณ6ฟิลิปปินส์โต 6.6 Indonesia โต5เศษเวียดนามโต5กว่า สิงคโปร์ขนาดเป็นประเทศพัฒนาแล้วซึ่งปกติโต1โต2เหมือนยุโรปเหมือนอเมริกานี่ว่าโก้แล้วนะครับปีนี้ก็โต3กว่า นะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยคิดว่าจะโตแค่1นะครับแล้วอย่าคิดว่าปัญหาที่เราเติบโตน้อยนี่เป็นปัญหาเฉพาะปีนี้นะครับผมไปลองเก็บสถิติย้อนหลังนะครับตั้งแต่ปี 2552 จนถึง
ค่ะ ค่ะ
2556 ใน5ปีย้อนหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
5ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราโตเฉลี่ย3นะครับ3 เนี่ย
ค่ะ
อืม
สำหรับประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยถือว่าต่ำ นะครับมีคนบอกว่าทำไมเราจะต้องสนใจตัวเลขเศรษฐกิจนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยถ้ามันเติบโตน้อยถ้าประเทศไทยเติบโตน้อยกว่า
ค่ะ
4.5 เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลจะเก็บภาษีได้น้อยนะครับก็มีเงิน
ค่ะ
อืม
เหลือมาดูแลการศึกษาหรือดูแลสุขภาพหรือสร้างโครงสร้างพื้นฐานได้น้อยนะครับธุรกิจขายของได้น้อยขาดทุนยากจนขโมยขโจรเยอะยาเสพติดเยอะอันนี้คือสิ่งที่ตามมานะครับตัวเลขที่พอดีพอดีสำหรับประเทศไทยเนี่ยคือ 4.5 ผมชอบเปรียบเหมือนการขี่จักรยานนะครับทั้งสองท่านก็ขี่จักรยานนะฮะถ้าขี่เร็วเกินไปไปโต7โต8อย่างที่เราเคยมันก็มีโอกาสล้มได้คือเ
ครับ
ค่ะ
กิดเศรษฐกิจฟองสบู่
อืม
ก็เซนิดนึง
แต่ถ้าช้าเกินไป
ครับ
ค่ะ
คือโต3โต2โต1อย่างเงี้ยมันคือเหมือนขี่จักรยานช้าๆแล้วท่านก็คงขี่จักรยานถ้าช้าเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรครับแฮนด์มันก็จะวอกแวกล้มง่ายเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้ให้เห็นภาพเลยผมก็บอกว่าที่พอดีพอดีคือ 4.5 นะครับ2534 จนถึง 2543 เนี่ย 10 ปีช่วงนั้นเราเคยโตเฉลี่ย 4.6 นะครับพอ 44 จนถึง 53 เราโตเฉลี่ยเหลือ 4.4 5 ปีที่ผ่านมาเราโตเฉลี่ย 3 ถ้าบวกปีนี้ไปด้วยซึ่งโตแค่1เนี่ยค่าเฉลี่ยจะยิ่งเหลือ2เศษ
ครับ
สะท้อนแล้วนะครับว่ากำลังในการปั่นจักรยานของคนไทยเนี่ย
ค่ะ
น้อยลงเรื่อยๆนะครับขณะที่มาเลเซียโต4กว่าเกือบ5ฟิลิปปินส์โต5กว่านะครับ5ปีที่ผ่านมาสิงคโปร์โต5กว่าด้วยซ้ำไปกัมพูชาโต5กว่าเวียดนามโต6ประมาณ6
อืม
Indonesia ประมาณ6เมียนมาสปป.ลาวโต6โต7อันนี้คือภาพที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับทีนี้ คนในสังคมเนี่ยชอบความสบายใจคนทั่วไปชอบความสบายใจชอบหาข้ออ้างเข้าตัวเอง
ค่ะ
วันนี้เราบอกว่าเศรษฐกิจเราไม่โตเพราะโลกไม่ดี ส่งออกไม่ได้เราฟังปั๊บวันนี้คนไทยก็รู้สึกสบายใจ ปีนี้คงโตแค่1นะแต่ไม่เป็นไรปีหน้าหลายหน่วยบอกว่าเราจะโตถึง4เลยนะ เราก็สบายใจอีก คนเราเนี่ยชอบหาเหตุผลให้ตัวเองสบายใจซึ่งผมอยากจะเรียนว่าสบายใจไม่ได้นะครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ต้อง ระวังระวังต้องกังวลไว้หน่อยเพราะว่าตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมยกตัวอย่างก็คือว่าเมื่อตอนต้นปีเศรษฐกิจปีนี้นะครับหน่วยงานทั้ง3หน่วยงานซึ่งมีหน้าที่คาดการณ์เศรษฐกิจหลักของไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒน์
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่เรียกว่าสสคของกระทรวงการคลังเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทายตัวเลขไว้สวยหรูหมดเลย นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูอย่างต้นปีเนี่ยสภาพัฒน์บอกว่าประเทศไทยจะโตประมาณ 3.0 ถึง 4.0 ก็คือโต 3.5 นะครับแล้วพอสัก
ค่ะ
2-3 เดือนต่อมาค่อยๆลดลงเหลือ 1.5 ถึง 2.5 แล้วก็ลดลงไป
แผ่วลงเรื่อยๆ
อืม
1.5 ถึง 2 แล้วล่าสุดบอกโต 1ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เหมือนกันต้นปีบอกเราจะโต
ค่ะ ค่ะ
2.7 แล้วก็ลดเป็น 1.5 แล้วก็ 1.5 แล้วตอนหลังก็บอกคงประมาณ 1 สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนี่ต้นปีโตกว่าเพื่อนเลยบอกจะโต 4 นะครับแล้วก็โต 2.5 แล้วก็โต 2 วันนี้ก็ตัวเลขจริงก็คงจะโต 1 และนี่ไม่ใช่ปีแรก
ครับ
ที่เราโดนคำทำนายคำคาดการณ์เศรษฐกิจให้สบายใจเพราะปีที่แล้วก็เหมือนกัน
ค่ะ
ปี 56 เนี่ยนะครับต้นปีสภาพัฒน์บอกเราจะโตประมาณ 5 แล้วก็ลดลงมาเหลือ 4 เศษแล้วพอปลายปีเริ่มไม่ให้ตัวเลขเราบอกแค่ว่าชะลอตัวเฉยๆสุดท้ายเราโต
ค่ะ ค่ะ
อืม
2.9 ธนาคารแห่งประเทศไทยยิ่งประหลาดใหญ่ปี 56 เนี่ยนะครับมกรามาบอกประเทศไทยจะโต 4.9 พอเมษายนบอกว่าโอ้โหเศรษฐกิจฟื้นแล้วโต 5.1 จาก 4.9 เพิ่มเป็น 5.1 พอกรกฎาคมค่อยลดมาเหลือ 4.2 แล้วสุดท้ายไทยเราโตแค่ 2.9 สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเหมือนกันครับต้นปีนี้ไปเวอร์เลยโต
ครับ
5.7 มีนามาโต 5.3 มิถุนาโต 4.5 สุดท้ายแล้วโต 2.9 นี่เรากำลังพูดถึงตัวเลขปี
อืม
56 สิ่งที่ผมจะเรียนอย่างนี้ก็คือว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องพูดความจริงกัน ว่าเศรษฐกิจไทยอ่อนแอมากนะครับผมเชื่อว่าคนไทยประชาชนและภาคธุรกิจรับได้ แต่อย่ามาทำนายหลอกๆอย่ามาพูดตัวเลขกลมๆเป็นฝันเพราะฉะนั้นปีนี้ทุกคนบอกโตปีหน้าโต 4ก็เป็นอย่างนี้มา 2-3 ปีแล้วผมว่าวันนี้ถึงเวลาเราต้องมาวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงตกต่ำที่สุดในภูมิภาค
ค่ะ
ทำไมเราบอกว่าโลกไม่ดีเราส่งออกไม่ได้ทำไมคนอื่นเขาส่งออกได้เยอะแยะ ทำไมเราบอกโลกไม่ดีเราไม่เติบโตทำไมคนอื่นเขาเติบโตเอาความจริงมาวางกันเราช่วยกันคนละไม้คนละมือผมคิดว่ารัฐบาลนี้โอกาสดีเพราะทุกคนอยากช่วย
ครับ อืม
นะครับแต่ต้องพูดความจริงกันนะครับเอาปัญหามาวิเคราะห์ตรงๆอย่าเอาละปีนี้ตัวหนึ่งไม่เป็นไรปีหน้าโตสี่แล้วพวกเราก็ไปวางใจไม่ได้ครับผมว่าอันตรายมากๆนะครับวันนี้เนี่ยทุกประเทศโตไล่หลังเราหมดแล้ว
อืม
นะครับโตไล่หลังเราหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งรีบแก้ไขนะครับและที่สำคัญที่สุดผมเคยพูดในรายการนี้ครั้งหนึ่งแล้วว่าหน่วยราชการซึ่งมีหน้าที่เก็บข้อมูลพวกเนี้ย
อืม
ไม่ต้องแยกกันคาดการณ์หรอก ช่วยกันคาดการณ์และคาดการณ์ให้มันใกล้ความจริงหน่อย
ร่วมกัน
เพราะว่าถ้าคาดการณ์ดีแล้วค่อยๆลดเนี่ยนะครับไม่ต้องมีหน่วยงานอย่างนี้ผมก็คาดการณ์ได้ปีหน้าโต
ค่ะ
4-5 ครับ แล้วพอกลางปีผมไม่ดีผมบอกโตประมาณ2ครับแล้วปลายปีผมก็ว่ากันไป ผมว่าอันนี้ต้องเลิกต้องช่วยกันเอกชนจะได้รู้จะได้เตรียมตัวที่สำคัญที่สุดต้องจับเข่าคุยกันนะครับว่าปัญหาจริงๆเราอยู่ตรงไหนเราแก้ให้ตรงจุดหรือยังสิ่งที่ออกมามาตรการที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการแก้ให้ตรงจุดหรือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก้ระยะสั้นเท่านั้นนะครับก็อยากจะ
ครับ
ค่ะ
ฝากตรงนั้นเอาไว้
อืม
ค่ะ
ครับ
จำได้นะคะว่าอาจารย์
อืม
Kasemsant เคยพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ก่อนหน้านี้อาจารย์คะในช่วงนี้เรามีเวลาประมาณ1นาทีนะคะขออนุญาตถามอาจารย์ในมุมมองที่ว่าที่ทางหลายองค์กรหลายหน่วยงานออกมาประเมินในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในเชิงที่บวกมากๆในช่วงต้นปีเนี่ยตรงนี้ส่งผลกับผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับถ้าเกิด รัฐบาลบอกว่าจะโตเยอะทุกคนก็จะเตรียมการผลิตขยายโรงงานเพราะกำลังซื้อจะตามมา
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเงินเหล่านั้นก็จะไปสูญเปล่า
ครับ
นึกออกใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้เลยต้องคาดการณ์ให้มันใกล้เคียงความจริงธุรกิจเอกชนเขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะทำตัวอย่างไร
ค่ะ
ขยายเงินลงทุนหรือไม่ขยายนะครับอันนี้อันตรายมากๆครับ
ค่ะก็ถือเป็นเรื่องที่เราควรจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงจะได้ร่วมกันรับมือได้ถูกต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะวันนี้นะคะขอขอบพระคุณอาจารย์ Kasemsant วีรกุลมากๆนะคะที่เข้าสายกับเราเช้านี้ค่ะ
อืม อืม
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะมีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งที่ก็แอบไลน์มาหลังไมค์นะคะสนับสนุนที่อาจารย์
ใช่ครับ
Kasemsant เล่าเรื่องราวความรักที่สวีทแบบซึ้งแบบสมถะมากๆเลยของคุณ
ครับ อืม บอกว่า
Joko Widodo กับภรรยา
บอกแบบตรงๆเลยนะครับเป็นสาวบ้านๆนะครับก็เน้นเรื่องของความสมถะครอบครัวนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจไทยก็เรื่องของการสร้างบรรยากาศความสมานฉันท์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในช่วงเวลานี้นะครับการร่วมมือร่วมใจกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะในช่วงสุดท้ายนี้นะคะมีกลอนจากพี่เทียนท่าฉลอมที่ส่งมาดิฉันขออนุญาตไปอ่านนิดนึงละกันนะคะ
โอเค อืม
ลาวเงินกีบหนีบมากมายสบายใจประเทศไทยเงินบาทสะอาดเหลืออินโดโชรูเปียะเมียไม่เบื่อแต่ต้องเชื่อบรูไนใช้ดอลลาร์ฟิลิปปินส์เปโซก็ดูโก้สิงคโปร์ดอลลาร์น่าตามหาเวียดนามดองมองเรียวกัมพูชาจาร์ดพม่าริงกิตติดมาเลเซียโอ้วันนี้นะคะเป็นบทกลอนเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินเป็นหลักเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกลอนจากพี่เทียนท่าฉลอมค่ะ
ครับ ครับผมและสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้เวลา 7:28 น.วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการของเราแล้วก็ขอบคุณทั้ง53สถานีวิทยุเครือข่ายอสมทที่ช่วยถ่ายทอดสัญญาณด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะดิฉันอิสรีบงกชสถิต
ครับแล้วผมบวรพงษ์วัฒนาธนากุลครับเราทั้งสองขอลาไปก่อน
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ